สวัสดีครับ ผม MK2 ได้ยินหรือเปล่าครับ วันนี้เราจะมาอ่านมังงะเรื่องไก่นักสู้อย่างนี้แหละ สุดยอดไก่นักสู้ครับ นั่นมันอันเสียเวลาเราเริ่มอ่านกันเลย ประกาศแจ้งเตือนอพยพค่ะ คิจูปรากฏตัวทำให้การอพยพออกจากนอกพื้นที่อย่างด่วนที่สุด โอ้ย เออยูจิ เออยูจิมามา อืออือมามา อย่างเขามาวะ ตุ้ม ไอคิจู ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกเองทำตามใจชอบอีกต่อไป เออ แต่จิกอะไรอะพวกเอง อืมพวกเองให้ดาวดิ้น กันทั่วหน้าเลย เปิดฉากไก่ผู้บูสู้ฟัน ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ตอนตัวที่หนึ่ง ยังหลุดป่าร้ายชุมนุมดังไก่ถังแตก นึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไป นี่คือเรื่องราวของ พ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง กระตาก การ ช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ เมื่อหนึ่งปีที่แล้ว เออเออกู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  อย่างวะ กูกูกู กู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  เอเอ กู จะไปได้หรอคะ ข้าคือไก่พเนจร ที่ตามลำพังชีวิตอันแสนสงบนั้นไม่เหมาะกับข้าหรอก นี่แก แกจะแทงเออแทงแล้วทิ้งหรือไงคะ เปล่า แค่ผสมพันธุ์ที่จริงมันติดสัตว์นั่นแหละเลยเลี้ยง ตามฤดู กักกะตาก มอบ ปิ้ว ทุย อืม อร่อย กลิ่นที่เย้ายวน ผสมกำลังดีนั้น มื้อเช้ายังไงก็ต้องแมลง กระแท เท่านั้นจริงๆ แถมพอกินเข้าไป ยังช่วย ปรับสมดุลสุขภาพท้องไส้ถ่ายสะดวก ขี้คล่องหลีปื๊ด อืม รส แถม รสแถมยังอร่อย ดีต่อสุขภาพ เป็นเหยื่อที่ ยิงหินนัดเดียวได้ไก่สองตัว อืม อย่างแท้จริง เกลียดเด็กว่ะ เอาแต่ใจ ไม่เกรงใจชาวบ้าน วิ่งโวยวาย หนวกหู อย่าได้มายุ่งเกี่ยวกับพวกแม่งเลย ว้าว ไก่ผู้อ่ะ กุ๊กกุ๊ก น้องดูน่ารักจัง เป็นไก่ป่าหรือเปล่าเอ่ย กินทอดไก่ไหม เจ๊เองทำด้วยอะไรวะ หยังวะ เจอของน่าสนใจเว้ย กระตากกระตาก ไปทำมันมา เนี่ยมันน่าสงสารแย่นะ จะเอาอย่างไงเออเออไอไอวะ หุบปากอีเด็กแรด ว้าย โอ้เอาอย่างไง ดีเจ้านี่ ตูว่าลองกินมันเถอะ ไอ้บ้ามีแต่โรคประหลาดประหลาด แถม <coughs> แถมด้วย ก็ช่วยดิ เป็นอะเออเป็นอะไรไปอาหารแมวที่บ้านไหมไปเอา เอาไปเป็นอาหารแมวที่บ้านไหม โอ้อัจฉริยะนะ เฮ้ย รอก่อน ดิไอ้โต้ง คิดว่ากู คิดว่าจะ กวนข้า ทันงั้นเหรอ เจ้าไอ้พวกเด็ก กระปูก หยุดนะเว้ยไอ้ไก่เวร ชิ ชื่อ ชื่อติ๊บ อะไรวะ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เดี๋ยวเถอะไอ้ไก่โต้ง มีอะไรกัน ไอ้นั่นเป็นของพวกเราเอง รบกวนคืนมาด้วยครับ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก แปลกจังคือไอ้ไก่ตัวนี้ฉันเป็นคน เลี้ยงมานี่นา อ้าว อย่าง ถึงไหนแล้ววะ นี่ไง ไอ้บุญโต้ง เตือนแล้วนะ ใช่ไหมว่าอย่าไปไกลจากสวนมาก บุญโต้ง คราวหน้านะ ขอโทษทีนะ คราวหน้าตาจะระวังให้มากกว่านี้ ชิ ไปกันเถอะ ยิ้ม ขอบใจด้วยนะ ตาเฒ่า อ่า ไอ้ไก่นั่น ของตาจริงเออ บ้าแด้ โกหกอยู่เห็นเห็นปะ ตาแจ๋เชี่ย เสียงยังวะ ขอโทษนะนะ ตามีแต่ของแค่นี้ เหลือของแต่ของแบบนี้ ไม่เงาเงาม่อม ข้าวกองโพง ข้าวโพน ข้าวกล้อง ข้าวโพน เฮ้ย ตาเฒ่า นี่มันมื้อไฮโซสเปียเซียน อย่าง อย่างไม่ต้องสงสัยชัดๆ โอ้ อร่อยใช่ไหมจ๊ะ อืม ยายจ๋าเคยทำให้นกกระจอกที่มาเล่นอยู่บ้านเราบ่อยๆ พอนี้ ตอนนี้พอมาคิดดู รีบเกษียณออกจากเป็นครูให้เร็วกว่านี้ มาใช้ชีวิตร่วมกับยายจ๋าให้มากกว่านี้ คงจะดีอยู่หรอก เดี๋ยวที่เถอะอย่ามาแย่งกัน โอ้ เพราะ ดันเผลอเล่าเรื่องน่าเบื่อจนได้ แต่ทำไมไม่รู้ว่าจะ ว่าจะเล่าทำไม อยากจะเล่าเรื่องอะไรก็ได้ ให้คุณไก่ฟัง เฮ้ย อิหยังวะ รถบินได้ กีด อย่างเนี้ย คิดจูบุกมาแล้วเว้ย หนีโลบซาชี วันนี้แหละ ต้องเออทะเออเป้าจุนให้ได้เลย อ่ะฮะ อย่างเนี้ย คิจู ช่วยด้วย เฮลมี เด็กกระโปรงเมื่อกี้นี่ โอ้ย ฮีโร่ ชิ แม่งจะฆ่าให้หมดเลย ตาเฒ่า รีบหนีเร็ว ว้า นี่ นี่โคตรกวงเลยว่ะ เอ็งนี่อะไรวะ ไอ้วะไอ้ เอ็งน่ะที่จะทำอะไรอยู่กับเด็กน้อย และผู้เฒ่ากันวะ โคตรกวงเลย จนหงอกตั้ง เออเลยนะเฟ้ย ก็จะไว้แล้วครับสำหรับมังงะ สุด สุดยอดเลยว่าลืม คิดก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา เออ คิดออกแล้วครับ สุดยอดไก่นัก นักสู้ เออ จบไปแล้วครับ ไอ เรื่องนี้ เห็น มีอยู่กี่ตอนวะ อืม มีอยู่ เก้าตอนนะครับ นี่ผมก็ใช้จอยในการเลื่อน ตัวนี้ ผมจะขึ้นรูปเอาไว้ให้นะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาครับ ตอบขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย see you again next time follow goodbye.